เดินสองชั่วโมงวันนี้ร้อนละไม่เย็นละ เดินลดพุง อ่ามีบอดี้การ์ดด้วยเห็นป่ะ โอเค รอเลยนะ นี่บอดี้การ์ดเดินตามเลยเห็นไหมนี่ นี่ ยิ้มหน่อย เออนะ โอเค โอ้มีแต่สวนยางนั้นเลยนี่เห็นไหมสวนยางเต็มไปหมดเลย นี่บอดี้การ์ดนู่นบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดเดินไม่ทันแล้ว บอดี้การ์ดเดินไม่ทันเลย นี่เห็นไหมสวนยางทางนั้นเลย มีแต่สวนยางเห็นไหม นี่ นี่ นี่เห็นไหม สวนยางทั้งนั้นเลย หมู่บ้านเศรษฐกิจแล้วตอนเนี้ย หมู่บ้านเศรษฐกิจ มีแต่ยางทั้งนั้นเลยยางพาราทั้งนั้นเลยโอ้โหสวยงาม สวยงามนะ ดูครับ ภาคตะวันตกหมู่บ้านที่อยู่ ห่างไกลความเจริญ มากกว่าห้าร้อยกิโลเมตร มีแต่สวนยางพาราทั้งนั้นเลย ดูพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว ถนนหนทางดี ถนนคอนกรีต สองฝั่งทางมีแต่สวนยางพารา สวยงามครับ คนแถวนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรปลูกยางพารากันซะส่วนใหญ่ ดูสองฝั่งทางสิครับสวยงามครับตอนนี้ใบร่วงโรยหมดแล้วนะครับณปัจจุบันเราอยู่ที่ หมู่บ้านห้วยกบ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งห่างจากกรุงเทพประมาณสี่ร้อยกิโล ห่างไกลความเจริญมากครับนี่พระอาทิตย์จะตกแล้วครับอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับพระอาทิตย์จะตกแล้ว นะครับ จะมืดแล้ว นะครับ ดูสิ ยางพาราเต็มหมดเลยสองฝั่งทางนะครับ สวยงามนะครับนานๆจะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาทีนึง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อากาศดี เหมาะสำหรับคนที่มาพักผ่อนนะครับออกกำลังกายดูสิครับนู่นสวนยางด้านหลัง สวยงาม นะครับใบร่วงโรยหมดแล้ว นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ โอ้โหเต็มเลย เต็มเลยครับ นานๆจะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาสักครั้งหนึ่งนะครับ นะครับดูครับดูครับดูดูฝั่งนี้สิ สวยงามมาก ใบร่วงหมดแล้วครับตอนนี้ก็หยุดยางพาราน่าจะ ผลิใบแล้วก็ ชาวสวนก็เริ่มหยุดกรีดกันแล้วนะครับตอนนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะพักผ่อนกันแล้วนะครับ ครับดูพระอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งนะครับตกแล้วนะครับ โอเคครับผม